เหนื่อยมากที่แม่ คอยเข้าข้างแต่ไอ้สิงห์
ก็ใช่
เราสองคนทำงานในไร่แตงไม่เคยได้โผล่หน้าไปไหนแต่ไอ้สิงห์กลับได้อยู่ภายในบ้านกับแม่
ใช่
งานการอะไรก็ต้องไม่ต้องทำสักอย่าง
มันแบมือขอเท่าไหร่ก็ได้
ลุง
ส่วนเองทำงานอยู่แต่สวน
ทุกวันนี้นะฉันเองเป็นห่วงแม่ถ้าหากว่าฉันเองเป็นอะไรไปใครจะคอยดูแลแม่ใครจะคอยหาเงินเข้าบ้านไอ้สิงห์ก็กระตุ้งกระติ้งไม่ยอมสู้คน
ใช่ ก็นั่นแหละถึงว่าถ้าหากว่า ขาดเองไปคนหนึ่งครอบครัวแม่เองก็คงจะลำบาก
เอาอย่างนี้กว่าลุง
แย่กว่านี้
ข้าเองเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจวันเนี้ยที่งานวัดน่ะ เขาจัดกันเป็นงานประจำปีเราไม่ได้ไปกันหลายวัด
อ๋อ งานประจำปี เอาละ ทุกปีก็ไม่เคยได้ไป ครั้งนี้เองอยากจะไป
ฉันอยากจะไปแต่ก่อนจะไปอ่ะฉันอยากจะกลับบ้านไปขอสตังค์แม่ก่อน
เออใช่ใช่ใช่ไปขอตังค์แม่เองเองเป็นคนทำงานทำการ ไปขอตังค์แม่
ไม่กี่วันที่แล้วเพิ่งขายแตงรุ่นที่แล้วได้เพิ่งจะเอาสตังค์ไปให้แม่
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เดี๋ยวเรากลับบ้านไปขอสตังค์แม่กันดีกว่า
ไป
ไป
ขอตังค์แม่เสร็จแล้วค่อยไปที่งานวัด
ขอ วอน วอนทุกท่าน เมตตา วอนวอนวอน ขอวอน อย่าเบื่อระอา สิบนิ้ววิงวอนไหว เราหญิงชายที่ได้มาชื่นชมสม อุรา ปรารถนาให้ท่านชมความสุขที่ สรรเสกจากพระเอกไรคารมหวังเพียงท่านชื่นชมด้วยอารมณ์สมอุรา กระผมพรเทวิล สืบสานศิลป์มีนานมา บิดร และมารดาให้วิชามาประชัน แรงใจจากผู้ชมช่วยให้ผมอยู่แรงนานให้ใจ อย่าประจานขอเศษทานจากน้ำใจ ไปลุงไป
ไป
ว่าสิบกว่าปี ที่ผ่าน นี่มันก็นานมากเลย สอยเลี้ยงลูก จนเติบใหญ่ ชีวิตวุ่นวายสุดเวียง ชาวบ้านทากทางพากันดูถูกว่าฉัน รักลูกลำเอียง แม่เอ้ยชาวบ้านชาวช่องเขาหาว่าสร้อยคนนี้นะรักลูกลำเอียง แท้ที่จริงแล้ว สร้อยน่ะรักลูกลำเอียงตรงไหนเจ้าโตน่ะเป็นลูกคนโตเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในบ้านตอนนี้เจ้าโตน่ะไปปลูกแตง ปลูกแตงนี่ขายเอาเงินมาจุนเจือครอบครัวส่วนเจ้าสิงห์ลูกชายคนเล็กของฉันเนี่ยกิริยามารยาทมันเรียบร้อยเหมือนผู้หญิงฉันเองนี่ก็ดีใจอดห่วงแต่ไอ้โตนั่นแหละเกรงนะเกรงว่ามันจะไปมีเรื่องมีราวกับใครเขาเพราะว่าไอ้โตน่ะเป็นคนพูดจาพาโวย ดูสิสิงห์ลูกแม่มาพอดีเลย
สิ่งไหว้จ้ะแม่
โอ้ย ไหว้พระเถอะลูกสิงห์
โอ้แม่
ดูสิแม่ สิงห์ลูกฉันเนี่ย
สวยไหมแม่สวยหรือยัง
สวยสิลูก
ได้
อุ้ย นี่ พี่เจอ
จ๋าจำพี่ไม่ได้เหรอ
ทำไมจะจำไม่ได้พี่ อย่างนี้นี่เองพี่เลี้ยงลูกฉันอย่างนี้นี่เองลูกฉันน่ะถึงเป็นแบบนี้แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
ฉันเลี้ยงอย่างดี เออแต่ตอน
ลูกฉันเป็นแบบนี้ดีแล้ว
ตอนแรก
ฉันเองก็อดห่วง
ตอนแรกมันไม่ได้เป็นหรอก ฉันน่ะไม่ได้เป็นพอเลี้ยงไอ้สิงมาก็เลยติดตามไอ้สิงไป
ไม่จริงหรอกแม่ไม่จริงหรอก
ทำไมล่ะลูก
นี่แหละหูเรือใหญ่
หัวเรือใหญ่
อืม
ไม่ไม่ดอก
แม่รู้หรือเปล่าที่สิงแต่งตัวสวยๆแบบนี้เนี่ยสิงจะไปไหน
ทำไมล่ะลูก อ้าวแม่จะรู้ได้ยังไงล่ะแม่อยู่แต่บ้านแม่จะไปรู้ได้ยังไงว่าสิงห์นี่อยากจะไปไหนว่าแต่สิงห์ลูกแม่เธออยากจะไปไหนล่ะลูกดูสิวันนี้มาออดอ้อนออซ้อแม่แบบนี้
แม่ลืมแล้วเหรอ ลืมแล้วเหรอวันนี้ งานประจำปีไงแม่
ใช่
เออจริงด้วย คืนนี้คืองานประจำปีที่วัดเขามีงาน เอาล่ะสิงห์หากไว้ว่าสิงห์นี่อยากจะไปเที่ยวแม่ก็ไม่ขัดไปเที่ยวให้สนุกนะลูกนะ
มีมหรสพเยอะแยะเลยไม่ว่าหนังภาพยนตร์
หลายอย่างเลย
ลิเกก็มีรำวงชาวบ้านย้อนยุค มีหมด
ก็ไปสิสิงแม่ไม่ได้ขาด
แต่สิงไม่มีตังค์นี่แม่
ไม่มีตังค์ไปเพราะมาวันนี้มาขอเงินแม่
อยากได้ตังค์ไปเที่ยวนะแม่
อยากได้ตังค์ไปเที่ยวไม่เป็นไรหรอกลูกนานทีปีหนลูกแม่จะไปเที่ยว
นะ
อ่ะ แม่จะให้นะลูกนะ
ให้ไปให้เยอะ
ไปเที่ยวให้สนุกอยากจะได้อะไรสิงก็ซื้อเอาเลยนะลูกนะแม่ตามใจสิง
โอ้โห แม่ให้ตั้งร้อยหนึ่ง ขอบคุณมากจ้ะแม่
ไปเที่ยวให้สนุกนะลูกนะ
ๆให้ได้ไร
ไปลุง นี่ได้ร้อยหนึ่ง
โอ้โห
พี่
เดี๋ยวจะ
ดีจัง
เจือ
ซื้อของมาฝากนะแม่นะ
จ๋า
ดูแลลูกชายฉันด้วยล่ะ
เออไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กฉันก็ปกครองมันไม่ให้
ไปลุง
ยุ่งไม่ให้ไตอะไร
ไปเที่ยวให้สนุก
ไปดีกว่า
ไม่ให้ตอม
นะลูกนะ
ไอ้สิง
โต
ตายตาย
โต
ใจหมดเลย
โต
โอ้พ่อมึงสิลุงจะเตะกระเด็นไปด้วย
โต เจอหน้าจะเตะเจอหน้าก็จะตบ
อี
นี่แกเลี้ยงน้องฉันยังไงเนี่ยลุงฮะ
โหดร้าย
อ้าว
พี่โตก็มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจา
ใหญ่นังฮอล
ทะลึ่งแล้วมึงเนี่ย
แม่ก็ตาอมก็ต้องเจ้าก็ต้องอม เป็นกันไปหมดเนาะ
ไอ้สิง
จ๋า
มึงมาหาแม่ทำไม
อ่ะมาขอตังค์แม่สิ
เออ
มาขอสตังค์แม่
ใช่
ใช่เลย
นี่วันวันมึงทำอะไรบ้างเนี่ย
เออ
กูถามว่าวันวันมึงทำอะไรบ้าง
ทำเล็บ
ทำเล็บเดี๋ยวกูก็เตะกระเด็นไปนู่น
ท
กูพูดถึงงานบ้านงานเรือนในไร่แต่มึงเคยโผล่หน้าเข้าไปช่วยกูบ้างไหมวันวันนี้จะแบมือขอสตังค์แม่
อยู่
มึงจะไปไหน
ไปเที่ยวไงจ๊ะ
ไปเที่ยวงานวัดเหรอโอ้โหใจเดียวกับกูเลยกูก็อยากจะไปเหมือนกันว่าแต่ว่าแม่ให้สตังค์มาเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ำเออ
จ้ะ
มารวยมารวย
ลุง
ฮะ
แกดูสิเนี่ย แกดูแม่ฉันเป็นนะ
เออ
แกดูแม่ฉันเป็น
ใช่
งานการอะไรไม่ทำ ไอ้สิงห์มาขอสตังค์
ขอสตังค์
ให้ตั้งร้อยหนึ่ง
ได้ตั้งร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวแกคอยดูฉันฉันทำงานทุกอย่างหาเงินเข้าบ้าน
ใช่
ฉันไปขออย่างน้อยๆต้องได้สองร้อย
เกินกว่าสองร้อยก็ยังได้
เดี๋ยวมึงรอกูก่อนนะ มึงอย่าเพิ่งไป
เออ
เดี๋ยวรอไปพร้อมกู กูเข้าไปขอสตังค์แม่ก่อน
ก็ได้ฉันจะรอ
รอแป๊บหนึ่ง
เงินฉันเอามาหมดแล้ว
แม่บ้านเธอโอ้ยบ้านลังมารวย
แม่
ว้าย ไอ้โต
ข้าไหว้
แม่เนี่ยตกอกตกใจหมดเลยเอ็งมาแบบนี้หากแม่ว่าแม่เนี่ยหัวใจวายตายไปเอ็งจะทำยังไงเนี่ย
แม่ ข้าเรียกแกแค่นี้ข้ากลัวแกไม่ได้ยินแกแก่แล้วกลัวหูแกตึง
นี่หูแม่เอ็งนี่ยังดีอยู่ว่าแต่เอ็งเธอมาเนี่ยมีธุระอะไรกับแม่หรือเปล่าแล้วไล่แตงล่ะใครเฝ้าเอ็งรู้หรือเปล่าหากแม้ว่าหนูหรือว่าควายใครเขาก็เข้ามากินเอ็งรู้หรือเปล่าว่ามันจะเสีย
ก็ข้า คือข้าตั้งใจว่า ข้า คือจะ
เออ
หายขนาดไหน
มาขอ
เออ
เอ็งรู้ไหมกว่าจะเอ็ง
เออ
โอ้ยแม่
เออ
เอ้า
ในราชดาประนาสเนน
นี่ข้าถามแกจริงๆเถอะเนี่ย
อะไรจะถามอะไร
ข้าถามจากใจเลยนะ
หามา
ตอนคลอดฉันเนี่ยแกตะแคงคลอดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ตอนนั้นมันเจ็บจะไปรู้ได้ไงว่าตะแคงคลอดหรือคลอดยังไง
แกจะบ่นอะไรนักหนาแค่ฉันมาหาแกแค่ฉันไหว้แกคำเดียวแกบ่นยาวเลยเนี่ย
นี่แหละไอ้โต สิ่งที่แม่พูดพูดและบอกเองทุกวี่ทุกวันหากแม้ว่านิสัยของเองเนี่ยได้ไอ้สิ่งสักนิดหนึ่งแม่ก็คงหมดห่วงเองรู้ไหมที่แม่บอกเองเพราะว่าแม่เป็นห่วงหากว่าเองทำตัวแบบนี้เองไม่มีเรื่องมีราวกับใคร
แม่ ก็ข้า ข้าตั้งใจว่า ก็คือข้านะ ข้าอยากไป คือตั้งใจ แม่
แม่จะทำยังไง
โอ้ยลุงเอ้ย
โอ้ ยายมัน ชอบดอตะเคิมขลักก็ได้
นี่ฉันเป็นห่วงไอ้โตมัน
เป็นห่วงก็พูดก็ชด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 
ตกลงเนี่ย ฉันทำแบบนี้แกไม่ชอบ
เออ
แกอยากให้ลูกชายแกเป็นเหมือนกันหมด ฉันจัดให้แกได้คุณแม่ค่ะ
อ่ะ
ต่อไหว้ค่ะ
โจ
แกอยากได้อย่างนี้เหรอแม่
โจ
มันไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกไอ้โต
โจ อย่าเป็นอย่างนั้นเลย
ทำไมอะลุงก็แม่อยากให้ฉันเป็น
เดี๋ยวมันเป็นทั้งครอบครัวละแย่นะ
แม่ฉันไม่อยากเถียงกับแกนะ
อ่ะพูดมา
ฉันไม่อยากให้แกบ่นด้วยเดี๋ยวแกเหนื่อยฉันก็บาปอีก ขอสตังค์มาเที่ยวหน่อยดิแม่
แปลว่าอยากไปเที่ยว
ฉันอยากไปเที่ยวงานวัดกับเขาอะ
โตเอ้ยเองก็น่าจะรู้เองนี่เป็นคนหาเงินมาจุนเจือครอบครัว
ใช่
เงินทุกบาททุกสตางค์ในบ้านก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงมาจากเอง
โอ้ยแม่แกพูดดีจังเลยอู้
เองรู้ไหมเองนี่ไปไปปลูกแตงใช่ไหมลูก
ใช่แม่
ปลูกแตงกว่าจะหยอดเมล็ดลงไปกว่าจะโตขึ้นมาเป็นต้นกว่าจะเป็นต้นแล้วกว่าจะออกดอก
โอ้ แกก็จะให้
ใช่
กว่าจะออกดอกแล้วกว่าจะออกผลกว่า
สตังค์
ใช่
จะออกผลมากว่า
ฉันจะไปเที่ยว
เนี่ย
จะโตกว่าจะใหญ่กว่าจะสุกกว่าจะได้เป็นเงินเป็น
แม่ เวลาไอ้สิงห์มาขอแกพูดยาวอย่างนี้ไหมเนี่ย แค่ให้สตังค์ฉันฉันไปแกจะไม่ต้องพูดมากแกจะได้ไม่เหนื่อยแกไม่รำคาญหรือไง
เออ โย
อ่ะก็ได้นึกว่าเองอยากจะไปเที่ยวเองต้องรับปากกับแม่ก่อนนะ
ว่า
หากแม้ว่าเองไปเที่ยวแล้วห้ามไปมีเรื่องมีราวกับใครเขา
ข้าสัญญาข้าไม่มีเรื่องกับใครแน่นอนแม่
จริงนะ
จริง
โอ้แต่เธอบอลหนึ่งตัวเมียนเรื่องอ้อย
ขอสตังค์หน่อย
แล้วเวลาไปเที่ยวเนี่ยเงินน่ะรู้ว่าเงินมันหายากกว่าจะหามาได้ใช้ต้องประหยัด
โอ้ย
ก่อนจะซื้ออะไรอ่ะ
มานำ
ต้องคิดซะก่อนนะ
มานำนางเต้
พี่จอย
แม่เองยายน้องเงือบมุนออยสตังนี่จะตายก่อนได้ตังไปเที่ยวแล้ว
ดูแลไอ้โตด้วยล่ะ อย่าให้ไอ้โตนี่ไปมีเรื่องมีราวกับใครเข้าๆแล้วนะ
เอ
ข้าขอตังค์เลยแม่
อนะ
อ่ะเอาไป
โอ้ยลุง
ครับ
หนักหนักกว่าลุงสงสัยจะได้มากกว่าสองร้อย
เออ
ไปงั้นฉันแบ่งให้แกครึ่งนึงนะจะได้มากกว่าสองร้อย
เออ
แม่
ฮะ
โถลุงเอ้ย แกดูแม่เขาทำนี่
ฮะ
ให้มาได้บาทเดียว แล้วฉันจะไปเที่ยวยังไงเนี่ย
บาทเดียว เลาะเลาะเอง
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึงร้อยไร่ฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
เอาอย่างนี้ลุง
ทำไง
เดี๋ยวฉันจัดการเองแกอยู่เฉยๆ
เออ
ไอ้สิง
จ๋า
เมื่อกี้กูจำได้แม่ให้มึงมาเท่าไหร่นะ
เจ้า
ห้าร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งโธ่สู้กูก็ไม่ได้
นี่ไง
นี่บาทหนึ่ง
โอ้ลุง
มึงเป็นอะไรมึงดีใจอะไร
เปล่าก็บอกแล้วไงว่าแม่ให้ฉันมาหมดแล้ว
เจ๊เจ๊
เดี๋ยว
อาก
เดี๋ยวก่อนไอ้สิงห์
อากระเทยแนมสำกูหลักเทยน้องยาว
ที่มึงหัวเราะเนี่ย ที่มึงดีใจที่มึงสะใจมึงคิดว่าแม่ให้สตางค์กูแค่บาทเดียวให้มึงตั้งร้อยหนึ่งแม่รักมึงมากกว่า
ใช่
กูจะบอกให้มึงรู้เลยนะ แม่ที่เขาด่ากูเขาบ่นกูให้พวกมึงได้ยินเนี่ย เขาน่ะกลัวมึงจะน้อยใจ
เออ
ที่เขาให้สตางค์กูมาบาทเดียวเนี่ยเพราะว่าบาทเดียวเนี่ยเป็นสตางค์จริงส่วนแบงค์ร้อยที่ให้มึงเนี่ยมันเป็นสตางค์ปลอม
ใช่
เป็นไปไม่ได้หรอก
เขารักกูมากกว่ามึงอีกมึงไม่รู้ตัวหรือไง
จะปลอมได้ไงเนี่ยแบงค์ร้อยเนี่ยฉันฉันใช้ประจำนี่
มึงไม่เชื่อใช่ไหม
ใช่เลย
ถ้ามึงไม่เชื่อเดี๋ยวกูพิสูจน์ให้มึงดู
ไอ้หลวงใส่แว่น
พิสูจน์ให้มึงดูเลยว่าแม่เขารักมึงหรือกูมากกว่ากันลุง
อะ
แกไปเอาอุปกรณ์มา
โอเค
มันจะปลอมได้ไงลุงดูสิ
มึงหลงดีใจไปเถอะว่าแม่เขารักมึงอะ
ไม่ปลอม
อ่ะ
นี่ลุงแกยืนตรงกลางเลยฉันจะ
นี่
มึงจำไว้นะไอ้สิงห์ไม่ว่าสตังค์ที่ไหนถ้าหากว่าเป็นสตังค์จริงหล่นใส่ภาชนะมันจะมีเสียงดัง นี่
นี่เห็นไหม
เขาเรียกสตังค์จริงอะถ้ามึงคิดว่าของมึงสตังค์จริงมึงลองดู
นี่เครื่องพิสูจน์ใช่ไหม
เออ
ใช่
ถ้าจะตังจริงไม่ต้องเสียงดัง
เสียงดัง
ใช่
โหขนาดบาทหนึ่งนี่เสียงดังขนาดนี้แล้วของเราต้องร้อยหนึ่ง
ตั้งร้อยต้องดังสนั่นเลย
อุด อุดหูไว้เลยอุดหูไว้เลย
มึงลองอะ
ฮะ
ดู อืม
นั่นไม่ดัง
ไม่ดัง
ไม่จริง
นั่นไง
โอ้ยไม่จริงนี่เงินปลอมเหรอเนี่ย
สิง
มึงรู้ตัวหรือยัง
ปลอม
มาเดี๋ยว
รู้ตัวใช่ไหมว่าแม่นะเขารักกูมากกว่า
เดี๋ยวลุงลองดูสิ
ใช่
ทำไมแกยังข้องใจกับลุง
ข้องใจเลย ก็ใช้แต่แบงค์อย่างนี้นี่ทำไมไม่ดังตั้งร้อยน่ะ จิรีบ
ดังไหมไม่ดัง
จำไว้นะ ใช้สตังค์ปลอมตำรวจจับแล้วสภาพจะมึงติดคุกแล้วมึงเอ้ย
ตำรวจจับเหรอ
เออ
ดีใจไหมลุง
ฮะฮะ
ไม่
เที่ยวงานวัดระวังเก็บเงินไว้มึงดีๆตำรวจจับแล้วกู
ตายตาย
จับเหรอติดคุกเหรอ
ไปแล้ว
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต่อ
อะไร
แกไม่สงสารน้องเหรอ
สงสารเรื่องอะไร
จะให้ฉันโดนตำรวจจับเหรอ
หมายความว่าไง
ฉันไม่อยากได้แล้ว
อ้าวแล้วมึงจะเอาตังค์ไหนไปเที่ยว
อืมไม่รู้สิลุงมีไหม
ไม่มีก็เล่นกันมากนะ
กูเป็นพี่มึงก็จริงนะ แต่ถ้าให้กูเอาสตางค์ปลอมมาใช้กูก็ถูกตำรวจจับ แต่ก็เอาเถอะมึงเป็นน้องอะ
ใช่
กูเสียสละให้มึงก็ได้กูเอาสตางค์ปลอมไปใช้เอง
จริงเหรอ
อะมึงเอาสตางค์จริงไป ตกลงไหมนี่กูรักมึงนะเนี่ยกูไปเที่ยวก่อนนะ
เออ
ระวังตัวด้วยนะไปก่อนนะไอ้โง่
เออ เออ ไปก่อนนะไอ้โง่
ยังชมว่าเราคนโก้
ครับ ใช่แล้วก็ว่าเราโก้
ดูดิ ไม่เป็นไร เราได้สตางค์จริงแล้วลุง ไปเที่ยวกันดีกว่า
ไปเถอะ กระหม่อม สิ
อะไร
เคยกระหม่อม
ทำไมยะลุง
นู่นผมใจกระหม่อมละอตี
เป็นอะไร อุ้ยอันนี้ใช่คนหรือเปล่า
ละอละอใช่ไหมละอละอคือสวยใช่ไหม
เออละอ สวย
อ๋อ
ดูซิเดินมาไม่เห็นรู้ว่าเป็นใคร
โอ้โห
นับว่าเป็นบุญ
ประภา
จ้า
ของเราแล้วที่มาเที่ยวงานเจอสาวพอดีเลย
ครั้งแรกเลยที่เจอผู้หญิงลุงก็รู้ว่าแหมฉันจะพูดจะคุยจะจีบยังไงเลยฉันก็รู้สิว่าฉันเป็นยังไงเนี่ยลุง
ประภา ดูสิไอ้คนข้างหน้าก็เหมือนคนน่ะแต่คนข้างหลังก็เหมือนคนหรือ
โอ้ก็ลุงรู้ ว่าเองไม่ได้ชอบผู้หญิงชอบผู้ชาย
อุ๊ยตายแล้วไปว่าเขาได้ยังไง
เปล่า หน้าตาไม่คุ้นเหมือนคนเลยอะ
แล้วแล้ว
ก็คนนั่นแหละ
แล้วเป็นยังไงนี่มาเจอผู้หญิงอย่างนี้น่ะ
ลุงลุงไปทำความรู้จักเขาก่อนสิลุง
อุ้ยประภา
ได้สิ
นี่
ประภาอยู่ไกลๆนะกลัวนะฉีดยาครบเข็มหรือยังเนี่ย
โอ้ยเขาชี้เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เป็นคนหรือเปล่า
ทำไมทำไมเป็นคนจะได้มายืนอย่างนี้บอก
เอา
ถ้าถ้าเปรตก็ข้ามวัดไปแล้ว
บางอย่างก็ยืนได้นะแต่ไม่ใช่คน
ฮะ
บางอย่างก็ยืนได้ไม่ใช่คนหน้าตาอย่างนี้แหละ
อะไรบางอย่างไม่ยืนได้ไม่ใช่คน
พันปัก
อันนี้
จ๊ะ
เรื่องอะไร
อุ้ย เพิ่งรู้เหรอ ละออแปลว่าอะไรอ่ะเนียง
สวย
โอ้จริงนี้เนียงเป็นลิเกกรุงเทพอ่ะสดับขแมไม่เด้งอ่ะ
เออ เป็นลิเกกรุงเทพรับกุแมรมันเด้ง เนี่ย
จ๊ะ
รุนแรงเลย เคยบอกมาน้องทำไมเธอทำกับพี่รุนแรงอย่างนี้
ว่า เนียงชอบความรุนแรง
อะไร
พี่จ๋า
เนี่ยจ๋า
พี่
เออ
พี่เปิดตายัง
เปิดตั้งนานแล้ว
จริงเหรอ
เออ
พี่มากับคนด้วยนี่
หืม
พี่มากับใคร
กับหลาน
อ๋อหลานนี่
เออ
มากับหลานเหมือนกัน
เนี่ยนะหลานหนูนะ
ใช่ ใช่
เฮ้ยสวย
อุ้ยสวยเหมือนพี่เขาแหละเนาะ
เออ
อุ้ย
ถามถามก็ถามเถอะ หัวใจของตัวเองนะมีใครมาปกครองแล้วหรือยังอ่ะ
ผู้ชาย เดี๋ยวนับดูก่อนนะ
ฮะ
ขอยืมหน่อยได้ไหม
ฮะได้เลย
อุ้ย พี่จ๋า
อะไรนะ
พูดพูดไปเถอะนะ พี่ยังไม่มีหรอก
อือบอดี้แหละ บอดี้พี่ก็ไม่เคยมีผู้หญิงมาตกตึงท้องเลย
จริงๆเหรอ
จ้าบริสุทธิ์บุตรวองนวลละอองขาวเปรียบมันปีกนกกระยางโทน
จริงเหรอพี่
จ้า
ถ้าอย่างนั้นเราไปรักกันไหม
เออ
แปะ
ไม่ คืออย่างนี้นะหลานลุงหลานพี่นะเขาก็ไม่เคยมีสาวมา มารักมาชอบอะไรดอก
ยังไม่เคยมีสาว อุ้ย ป้า
ว่าไงจ๊ะ
เขามีหลานมาด้วยเด้
สุดโล
อ
มีหลาน
เลย
จริง
จริงเหรอ
เออ
ลองไปดูซิ
หืม
เดี๋ยว
มานี่
สิง
จ้าลุง
นี่ คุยกันเรียบร้อยแล้ว
แล้ว
ลุงติดต่อให้เองเรียบร้อยแล้วแล้ว
คุยกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
นี่ลุง มีแฟนแล้วเหรอ
คุยยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยไม่รู้ภาษา
เข้าใจกันแล้ว
อ๋อ
คนหรือภาษาอะไรเนี่ย
แล้วฉันล่ะ
เดาๆเอา
มีอีกคนหนึ่ง
เฮ้ยทำไม เป็นแบบนี้ก็ไม่รู้เนี่ย
เอง เองชอบไหมลองดูที่นั่นสวย
อุ๊ย
สิง
อุ๊ยอุ๊ย
สิงต้อง
ฮะ
ตายแล้ว
ทำให้ธรรมะทะแมงหน่อยสิ
เอ้าฉัน
ทำไมเขาว่าอย่างนี้
ฉันว่าแบบมีมารยาทไม่ใช่เหรอ
เขาว่าอย่างนี้แหละ
อ๋อต้องแบบอย่างนี้
อ๋อต้องอย่างนี้พูด
ป้า
เออ
พูดยังไงอะจีบผู้
พา
จ๊ะ
หญิงอะ
ไม่ใช่
เอา
คนคนเขา คนคนที่อยู่ข้างนอกข้างนอกเมืองเขาเขาไหว้กันอย่างนี้เลยนะ
เอ็งจีไม่เป็นนะ
อ๋อ
ไม่ถ้าเรามาแปลกๆเราไหว้อย่างนี้เลยนะ
จ๊ะอุ๊ย ว่าอย่างนี้เลยเหรอจ๊ะ
ลุง
ฮะ
ใช่
พี่
ลองดูลองดู
เป็น
ให้ใช่ใช่ใช่
ฉันจะพูดยังไงอะ
เป็นไงนี่เจอผู้หญิงแล้ว
ประภาว่าอย่างนี้เลย
ใช่ต้องบอกว่า
ใจของเองเป็นยังไง
เราอย่าทำให้เหมือนคนข้างในนะจะบอกเดี๋ยวเขาจะได้ยินนะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
บากระเซิบเต้
ใจมันเต้นตุ๊บตุ๊บตับตับตื่นเต้นยังไงไม่รู้ลุง
เต้นระทึกเลยนะ
ใช่สิ
เออ
หรือว่าฮอร์โมนชายฉันกำลังพุ่งพรวดมาเลย
ไหว้ให้มัน
อ่าทำไมอย่างนั้นเรา
ไหว้ให้มันมันสง่าผ่าเผยนะน้องเนี่ยทำเงี้ย
แต่ก่อนเองไม่ใช่อย่าง
เนี่ย
จ้ะจ้ะ
นี้เหรอ
ดีๆ
ได้จ้ะ
มาเจอผู้หญิง
นะจ๊ะ ใช่
ทำไมเป็นอย่างนี้เองไปกินกระทิงแดงเหรอ
ลุงสอนฉันหน่อยสิ
ฮะอยากไม่หมายความว่าเองชอบใช่ไหม
อย่าให้อายขายขี้หน้าเขาเด็ดขาดเลยเด้อ
ใช่
จ้ะจ้ะ
จะบอกให้
จ้ะ
ได้สิ
เอาให้จริงจังเลยนะ
ลุงเกิดมาก่อนเองลุงก็อาบน้ำร้อนน้ำเย็นมาก่อนลุงก็คงจะรู้บ้าง สมมติสมมติว่าเรามาเจอกันอย่างนี้นะ
อ๋อจ้ะ
เออเองก็ต้องเป็นปู
หืม
สมมติว่านี่นี่นี่เป็นปูตัวผู้
ฮะ
อันนี้ยังเป็นเป็นปูตัวเมีย
จ้ะ
เอารู้จักกันเลยนี่
เป็นปู
ฮะ
เป็นปูตัวเมีย
รู้จักกันเลยนะ
ไม่คือ
จะให้เป็นปูแล้วนี่
ให้เป็นปูเลย
อุ้ยเป็นปูเร็วแท้เนาะ
นี่รักแบบคนไม่ได้เหรอต้องรักแบบปูเหรอ
สมมติสมมติ
ต้องเป็นปูด้วย
อ๋อสมมติว่าเราเป็นปูเกี้ยวพาราสีกัน
อุ้ย ดีใจไหมเนี่ย
เกี่ยวพา พระเกี่ยวพาราสี
แล้วเขาเกี่ยวกันยังไงปูมันเกี่ยวกันยังไงอะ
อ่าปูมันต้องเกี่ยวกันอย่างนี้
จ้ะ
สวัสดีครับ
อ๋อสสวัสดีค่ะ
อุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ดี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 
ฮะ อ๋อสวัสดีค่ะ
สมมติเราเป็นปูนะ
เป็นปู
อืมอ่า ต้องว่าตามลุงนะ
ลุงพูดมา
ต้องว่าตามลุง ว่า
ทำไมเหมือนเขา
น้องเป็นปู
น้องเป็นปู
จ้ะ
พี่ก็จะเป็นปู
อ๋อ
ฮะ
นี่ท่าทางปูเป็นยังไง
ท่านตั้งปูกันไปอย่างนี้แหละ
อ๋อ น้องเป็นปู
อุ๊ย
พี่ก็เป็นปูอย่างนี้เหรอ
อุ๊ย
เออ
อุ๊ยต้องเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ
ป้าพาพาใช่ใช่ใช่
คือปูปูมันต้องเดินไประเงะระเงาะอย่างนี้นะเออเออ
อ๋อมันมีหลายหลายขาใช่ไหม
ลายขามันก็เดินระเวียมระเวียม
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
น้องเป็นปู
จ้ะ
พี่ก็จะเป็นปู
พี่ก็จะเป็นปู
จ้ะ
อยากได้น้องมาเป็นคู่เคียงขวัญ
อยากได้น้องมาเป็นคู่เคียงขวัญ
จ้าจ้า
ถ้าน้องเป็นปู
ถ้าน้องเป็นปู
พี่จะคลานเข้ารูทุกวันทุกวัน
อุ้ย
อุ้ย
พี่จะคลานเข้ารูทุกวันทุกวัน
อุ้ยดูสิพี่
อย่างนี้เหรอ
เออ
เขาเป็นอะไรกันทำไมเขา
ดู
อ้าว
แปลกๆกันเลยนะ
เขาเป็นอะไรเหรอนี่เขา
ก็ปูมันต้องคลานเข้ารูทุกวันทุกวัน
อุ้ยตายแล้วรักกันแบบธรรมดาไม่ได้เหรอจ๊ะ
เออทางนี้นะเดี๋ยวพี่จะสอนเองนะ
โอ๊ยโอ๊ย ต้องสอนด้วยเหรอ
อ๋อต้องมีมีการ
เออ
อุ้ย
สอนกันด้วย
สอนด้วย
อุ้ยกลัวทำไม่เป็นเหรอ
อ๋อ
เป็น
ไม่กลัวกลัวกลัวทางนี้ทำไม่เป็นเหรอ
โอ้เดี๋ยวหมดพอนั่นบอกไปมันก็เป็น
อุ้ยอุ้ยต้องทำ
อ๋อ
อ๋อ
ท่าทางปูเดินด้วยเหรอ
นี่ปูตัวผู้ปูตัวเมียก็ต้องตอบรับ
อันนี้
ใช่
อุ้ย
อ่ะ
อุ้ย
อ๋อต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
เออต้องว่าตาม
อ่ะจ้าจ้าจ้า
ประภาต้องทำตามนะ
ตามพี่นะ
จ้า
อ่ะปูเดินปูเดินปูเดิน
อาปูเดินระไงระเงาะ
ปูเดินละแงะละเงาะ
น้องเป็นปูเป็นเปรี้ยว
น้องเป็นปูเป็นเปรี้ยว
รู้น้องมีนิดเดียว
รูน้องมีนิดเดียว
พี่อย่ามาคิดใฝ่ฝัน
พี่อย่ามาคิดใฝ่ฝัน
เช้าก็ถู เย็นก็ถู
เช้าก็ถู
ถูอะไร
อุ้ย
ถูรู้
อ๋อมันเข้าคานออกรูถูรู
อืม
อ๋อ
เช้า ก็ถูเย็นก็ถู
เช้าก็ถูเย็นก็ถู
น้องกบรูน้องบาน
โอ๊ย ต้องพูดอย่างนี้เลย
เออต้องพูดอย่างนี้
น้องกลัวรูน้องบาน
เออสอนง่ายนี่เด็ก
ใช่ไหมจ๊ะ
ประภาทำได้ดีมากเลย
เด็กสมัยนี้สอนง่าย
อะไรก็ไม่รู้ลุง
ไม่
อ้าว
พูดอะไรไม่รู้ปูปูรูรู
สงสัยคนข้างนอกเขาทำกันอย่างนี้
อ๋อ
เราต้องหัดไว้นะ
นั่นแหละคือว่า
จ้าจ้า
อย่าให้อายขายขี้หน้าเขาเด็ดขาดนะจะบอกให้
เขาสมมติ สมมติ
จ้า
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ค่ะยินดีเหมือนกันค่ะ
ต้องพูดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ตายตาย
ไม่ต้องตายไม่ต้องตาย
อุ๊ยทำไมเขา ทำไมเขาต้องมีแบบ
เพราะ
สงสัย
นี้ด้วย
เพราะเพราะตอนนี้เราเป็นผู้ชายเต็มตัวแล้ว
สงสัยจะ
ไม่ตายแล้ว
ไม่นึกเลย ว่าความรัก มันจะทำให้สิ่งคนนี้เปลี่ยนแปลงตัวเอง
คุณชื่อสิงห์เหรอคะ
จริง
ชื่อสิงห์ครับ
ฉันชื่อประภานะคะ
นี่ฉันก็ชอบคนนี้
จัดการเลยลุง
ประภา
ไป
จ้า
นานๆทีจะได้เจอผู้ชาย
เดี๋ยวจะพาไปซื้อ
พี่จ๋า
ฮอทดอกไป
พี่
ฮะ
เขาบอกว่า
ทุ่ง แส
ที่สุรินทร์น่ะเขามีช้างฉันอยากไปดูช้าง
งทองแสงสาดส่อง
ไปเถอะงานช้างนะช้างเยอะแยะ
เขาบอก ช้าง
อาบนภ
เลย
ช้างที่สุรินทร์น่ะเขามีงวงมีงารวมบวกกันแล้ว
า อาบผิวหน้า
มีขาอยู่ประมาณห้าขา
กลิ่นแก้มนวล
ห้าขา
ชวนลมล
มีจริงไหม
จริง
ูบ
ถ้ามีห้าขาน่ะพี่พาฉันไปดูได้ไหม
ลม โชยชิว
ไปเลยเถอะ
ฉันอยากเจอไอ้ขาที่
กลิ่นแก้มปลิว
ที่ห้าของมันน่ะพี่
วิ
มันอยู่ข้างล่างไปเถอะ
พาฉันไปดูนะ จริงเหรอไปเถอะ
วบ รังสีจูบ นวลปรางสรรสร้าง อารมณ์
ช่างสรรเสกเหมือนพระเอกอยู่ใน นิย ย อวดลวดลายใช้เชิงชายไม้หลอกชม
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึงร้อยไร่ฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ